สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาทบทวน เรื่องการหามุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม แบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบ ซึ่งนักเรียน ได้ทำมาแล้วรูปสี่เหลี่ยมมีอยู่สามรูปในแบบฝึกหัด มีผลรวมในแต่ละ รูปได้สามร้อยหกสิบองศา นักเรียนคงจำได้นะครับ ส่วนรูปห้าเหลี่ยมนักเรียนวัดมุมทั้งห้ามุม แล้วจับมารวมกันก็ได้ห้าร้อยสี่สิบองศาตามที่ครูเฉลยไปแล้ว ทีนี้นักเรียนสังเกตให้ดีรูปสี่เหลี่ยมถ้าเราลากเส้นทแยงมุมนะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป นักเรียนเรียนมาแล้วว่ารูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศา รวมกันก็เป็นสามร้อยหกสิบองศา แล้วถ้าเป็นรูปห้าเหลี่ยมเราแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมจะแบ่งสามเหลี่ยมได้สามรูปนักเรียนดูที่ครูแบ่งนะ จะแบ่งได้สามรูป สามรูปเอ่อแต่ละรูปก็จะมีมุมหนึ่งร้อยอันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอันนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศา หนึ่งร้อยแปดสิบองศาสามรูปก็คูณกันได้ห้าร้อยสามสิบ ห้าร้อยสี่สิบองศา เพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีการคิดง่ายๆคิดยังไงครับ คิดถ้าเป็นสี่เหลี่ยม มันได้สามร้อยหกสิบองศาเอาสี่ลบด้วยสอง สี่ลบด้วยสองเขียนยังไง สี่ลบสองนักเรียนก็เขียนเป็นแบบนี้สี่ลบด้วยสองนะครับเขียนเป็นสี่ลบด้วยสองวงเล็บไว้ แล้วก็คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สี่ลบด้วยสองก็จะได้สองคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็จะเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปห้าเหลี่ยมแบบนี้นักเรียนก็วงเล็บไว้ห้าลบด้วยสอง ห้าลบด้วยสองแล้วก็คูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาห้าลบด้วยสองก็ได้สามคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาคำตอบก็จะเป็นห้าร้อยสี่สิบองศาแบบนี้ อันนี้คือแบบหัดที่ครูเฉลยนักเรียนมาแล้ว ทีนี้แบบหัดเมื่อวานนี้ที่ครูให้ทำก็คือแบบหัดในหน้า ในหน้าห้าสิบสาม ให้ดูสี่ข้อ นะครับอันนี้ครูเฉลยเลยข้อที่หนึ่งบอกให้ลากเส้นทแยงมุมจากจุดยอดมุมหนึ่งจุดไปยังจุดยอดมุมที่เหลือ นักเรียนเริ่มตรงไหนก็ได้ครูเริ่มตรงนี้ครูก็ลากไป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  เห็นไหมครับเรียนเห็นไหมครับลากไป เอ่อเมื่อลากปุ๊บมันจะเป็นสามเหลี่ยมกี่รูปเลยดูครับหนึ่งรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปสามเหลี่ยมสองรูปสามเหลี่ยมสามรูปสามเหลี่ยมสี่รูป มันก็เกิดจากสามเหลี่ยมสี่รูปใช่ไหมครับรูปหนึ่งเท่าไหร่ครับรูปหนึ่งคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา รูปหนึ่งคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มีสามเหลี่ยมสี่รูปก็เอาสี่ไปคูณ สี่คูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบองศาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เจ็ดร้อยยี่สิบองศามันก็คือทุกมุมอันนี้เป็นรูปหกเหลี่ยม มีมุมทั้งหมดหนึ่งมุมสองมุมสามมุมสี่มุมห้ามุมหกมุม นะครับเพราะฉะนั้นสี่มาจากไหนสี่ก็มาจากหกเหลี่ยมนะครับสี่ก็มาจากหกเหลี่ยมนักเรียนดูนี้ดูนี่สี่มันก็มาจากรูปหกเหลี่ยมเอาหกตั้งลบด้วยสองวงเล็บไว้ คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ หกลบสองก็ได้สี่ สี่คูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็จะเป็นสามไม่ใช่เป็นอะไรเจ็ดร้อยยี่สิบองศา นะนักเรียนพอเข้าใจนะ อ่า ข้อนี้เหมือนกันเขาบอกให้ลากจากจุดใดจุดหนึ่งจุดไหนก็ได้นักเรียนนะไม่ต้องเหมือนครูนะลากไปลากไปลากไปก็จะมีสามเหลี่ยมหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกใช่ไหมครับ อันนี้เจ็ดเหลี่ยม เพราะนั้น เราก็มาตอบคำถามข้อที่สองเขาบอกว่า ผลบวกของขนาดมุมภายในของรูปเจ็ดเหลี่ยมอันนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเจ็ดเหลี่ยมก็ต้องเกิดจากสามเหลี่ยมห้าลูกนะครับก็ต้องเป็นอะไรห้าคูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาข้อนี้ก็ตอบเท่ากับเก้าร้อยองศา นักเรียนดูตามไปเลยนะ นี่ทำตามเขายังไม่ต้องอะไรมากมายอ้าวลากไปเป็นสามเหลี่ยมกี่ลูกนะหนึ่งลูกนะครับสองลูก สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเป็นสามเหลี่ยมแปดลูกก็เอาแปดคูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้เท่าไหร่ครับได้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบองศา อ่าข้อนี้เหมือนกันนักเรียนก็ลากไปลากไปนะลากไป นักเรียนลากเองนะลากไหนก็ลากไปนักเรียนลากไปนะ เนี่ยนักเรียนดูตามครูลากลากธรรมดาลากไป นะเอาไม้ทัดตีลากนะแล้วนักเรียนก็วาดไปเอาดินสอเนี่ยวาดในลากในสมุดก็ได้หนังสือก็ได้ก็นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบลูกก็จะเป็นสิบคูณด้วยหนึ่งร้อย แปดสิบเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย องศา นะครับ ทันนะครับนักเรียนถ้าไม่ทันนักเรียนก็ไปดูซ้ำได้อ้าวทีนี้ครูก็จะมาสรุปให้ดูอีกทีว่า รูปหลายเหลี่ยม มีมุมภายในหา หาได้อย่างไรถ้าลากเส้น จากจุดไปที่ ที่อะไรที่ มุมตรงข้าม ก็จะได้สามเหลี่ยมตามนี้แต่ถ้าเราเข้าใจรูปนี้หกเหลี่ยมก็เกิดจาก วงเล็บหกลบด้วยสองก็ได้สี่ที่ครูบอกเมื่อกี้จำได้นะครับเจ็ดเหลี่ยมก็เกิดจากเจ็ดลบด้วยสองก็จะได้ห้า อันนี้ได้ห้านะห้าคูณร้อยแปดสิบก็ได้เก้าร้อย รูปสิบเหลี่ยมก็เกิดจากรูปสิบเหลี่ยมก็เกิดจากเกิดจากอะไรสิบเหลี่ยมก็เกิดจาก สิบเนี่ยเกิดจากสิบ ลบด้วยสอง แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับสิบลบสองก็จะได้ก็ได้แปดคูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ องศา ต่อไปถ้ารูปสิบอันนี้รูปสิบสองเหลี่ยมสิบสองเหลี่ยมก็จะเกิดจากเกิดจาก สิบสองนะ ลบด้วยสอง แล้วก็คูณด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบสองลบสองได้สิบ สิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็ต่อเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย องศา นักเรียนคงตรวจตามที่ครูเฉลยแล้วทุกข้อทีนี้สุดท้ายนักเรียน รูปหกเหลี่ยมมันจะมีถ้าเป็นด้านเท่ามุมเท่าหมายความทุกด้านเท่ากันหมดเลยด้านเท่าหมดเลยอย่างนี้นะเท่าหมดเลยอย่างนี้นะนักเรียนนะ แสดงว่ามุมภายในทุกมุมก็ต้องมีขนาดเท่ากันด้วยนี่เรียกมุมภายในทุกมุมเลยนะ นะครับหกเหลี่ยมก็จะมีหกมุม อันนี้ครูสอนเพิ่มเติมนักเรียนที่มีความรู้นะหกเหลี่ยมมีหกมุมแล้วถ้ามันรวมกันได้ เจ็ดร้อยยี่สิบแล้วหนึ่งมุมเท่าไหร่ก็เอาเจ็ดร้อยยี่สิบตั้ง หารด้วยหกก็จะได้มุมละหนึ่งร้อยยี่สิบองศา หมายความว่าถ้านักเรียนเอาครึ่งวงกลมไปวัดมุม ถ้าเรียนเอาครึ่งวงกลมไปวัดมุมนะวัดมุม ก็จะได้มุมหนึ่งอ่ะ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบร้อยสิบทุกมุมเลย เข้าใจไหมครับ อันนี้อันนี้เอาข้อสุดท้ายเหมือนกัน มีสิบสองมุมถ้าเรียนเอาครึ่งวงกลมมาวัดมุมเนี้ย ก็จะได้มุมละร้อยห้าสิบเพราะเอา หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วย สิบสอง หนึ่งพันแปดร้อย หารด้วยสิบสองก็จะได้หนึ่งร้อย ห้าสิบองศา ก็ทำอย่างนี้นะครับ นะครับแล้ววิธีการวัดมุมถ้ามันวัดยากเขาจะต่อเส้นไปต่อเส้นไปเดี๋ยวครูจะทำให้ดู สมมตินักเรียนจะวัดมุมนี้นะ วัดลำบากนักเรียนก็อาจจะ ต่อเส้นนี้เอาไม้บรรทัดวางนักเรียนก็ต่อไปยาวๆนี้เข้าใจไหมครับ ต่อไปยาวๆเนี่ยเราเอาครึ่งวงกลมวางเราสามารถที่จะวัดได้ เราพูดดูครึ่งวงกลมแป๊บนึงอย่างเงี้ยวางวางให้ดูนะนักเรียนดูนะ เรียนจะวัดมุมนี้ใช่ไหมนี่ก็เอาครึ่งวงกลมวาง วางดูนะครับดูครูวางให้ดูดู เห็นไหมครับวางตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดยอดมุม มันก็ละว่าปึ๊บเลยวันนี้เห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยเนี่ย เนี่ยหรือหรือรูปนี้ก็ได้สมมุติเราจะวัดวัดมุมนี้ ว่ามันเป็น มุมละเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ร้อยสี่หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหารด้วยหารด้วยอะไรครับ มันมีสิบมุมหารด้วยสิบก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั่นเองก็อาจจะวัดยากนี่ก็ต่อนี่มาต่อมาต่อมาต่อยาวๆนะต่อมาเลยเรียนก็วางนี่วางนี่ดูดูดูวางให้ดูนะ นี่ตรงนี้คือจุดยอดมุมใช่ไหมครับก็อ่านจากนี้ไปปั๊บได้ร้อยเลย ร้อยร้อยสี่สิบกว่าร้อยสี่สิบกว่าก็คือประมาณ ร้อยสี่สิบสี่ตรงนี้นี่คือการวัดมุมแล้วต่อมาได้ แต่ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ววิธีการคำนวณในการ ลากสามเหลี่ยมหรือใช้ใช้อะไรเนี่ยใช้วิธีการลบกันอย่างนี้ไง สี่เหลี่ยมสิบเหลี่ยมก็ลบไปสองนักเรียนก็ไม่ต้องไปนั่งวัดมุมอันนี้คือมุมทุกมุมรวมกัน นะครับเพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้ครูก็เฉลยแค่นี้นักเรียนสงสัยก็ไปทบทวนในคลิปวิดีโอครูได้นะครับสวัสดีขอให้นักเรียนตั้งใจทุกคนนะครับสวัสดีครับ